ผมเพิ่งรู้จักผู้หญิงคนนี้เมื่อ 3 เดือนที่แล้วครับ หลังจากที่ได้ไปดูคลิปแรกของเธอเนี่ย ผมก็ตามไปดูคลิปอื่นๆตลอด ตลอด 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าผมดูคลิปของพิมรี่พายเกือบทุกคลิปครับ ไม่ใช่แค่ไปดูคลิปสั้นนะครับ 5-10 นาทีของเขา แต่ตามไปดูถึงขั้นไปดูไลฟ์ครับที่เขาขายของ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้เราทุกคนกำลังเห็นความสำเร็จของผู้หญิงคนนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นและไม่อยากให้ทุกคนพลาดประเด็นนี้ไปเลยครับ นั่นคือแก่นอะไรที่ทำให้พิมรี่พายมีวันนี้ และประสบความสำเร็จในทุกๆ ด้านที่กำลังทำขนาดนี้ บางคนบอกว่าที่พิมรี่พายมีวันนี้ได้ครับเป็นเพราะ character ของเธอ บางคนบอกว่าความสำเร็จของเธอในวันนี้มาจากความเก่งที่เธอมีมากกว่าคนอื่น เธอมีความสามารถและมีพรสวรรค์ แต่สำหรับผมผมมองว่าผมไม่เห็นด้วย เพราะแก่นที่ทำให้เธอมีวันนี้มันไม่ใช่แค่นั้น เราทุกคนคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าพิมรี่พายเนี่ยเริ่มต้นเป็นที่รู้จักจากการเป็นแม่ค้าออนไลน์ ขายของจนมีคนรู้จักไปทั่วประเทศ แต่ถ้าคุณนะครับได้นั่งดูไลฟ์ขายของของพิมรี่พายจริงๆเนี่ยเราจะรู้ดีว่าเธอใส่เต็มขนาดไหน ทั้ง entertain ลูกค้า ทั้งหาสินค้าที่ดีมาขาย ทั้งพัฒนาระบบการขายอยู่ตลอดเวลา และหาทีมงานมาเป็นร้อยๆคนในการ support ที่เธอจะทำสิ่งนี้ นั่นเฉพาะด้านการไลฟ์ขายของที่หน้าเพจพิมรี่พายขายทุกอย่างนะครับ แต่ในด้านการทำ Content ลงที่หน้าเพจส่วนตัวของเธอ ที่เป็นเรื่องรีวิวสินค้าที่ลูกค้าจ้างพิมพ์ให้มารีวิว ถ้าคุณได้ไปดูครับ มันคือ Content ที่ไม่ใช่แค่มานั่งบอกว่าเฮ้ยสินค้านี้ดียังไง แต่ทุก Content ที่เป็นงานรีวิวลูกค้าที่พิมพ์ทำมันถูกครีเอทีฟและใช้พลังงานเยอะมากในการคิด เพื่อให้รีวิวนั้นออกมาสนุกและน่าสนใจ เพื่อให้มีผู้คนเห็น product นั้นของลูกค้าได้อย่างเต็มที่ และไม่ใช่แค่นั้นครับ นอกจากนั้นพิมรี่พายยังทำ Content อื่นๆ อย่างเรื่องการให้เอาของไปแจกผู้คน เอากำไรที่ได้มาออกไปช่วยผู้คน ถ้ามองดีๆการทำแบบนั้นก็เสี่ยงดราม่าอาจมีคนบอกว่าทำเพราะเอาหน้า แต่ของพิมพ์ตรงกันข้ามครับ พิมพ์ทำ Content ลักษณะนี้มาหลายต่อหลายคลิป แต่ไม่มีดราม่าเลย หรือแทบไม่มีความเห็นด้านลบเลย ทุกคนเห็นสิ่งเดียวกับที่ผมเห็นไหมครับ ว่าอะไรที่ทำให้พิมรี่พายประสบความสำเร็จสำหรับผม ผมมองว่าสิ่งนั้นมันย้อนกลับไปที่ back to the basic หรือกลับไปที่จุดเริ่มต้นของการทำในสิ่งต่างๆ นั่นคือเพราะเขา body slam ลงไปในทุกสิ่งที่เขาทำคือทุ่มทั้งตัวครับลงไปทำทุกสิ่งที่เขากำลังทำอย่างเต็มที่ และทำมันออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ ผมไม่เคยเห็นไลฟ์ขายของยาว 8 ชั่วโมงใน 1 วัน ที่พลังไม่ตกเลยแม้แต่นาทีเดียวตั้งแต่ชั่วโมงแรกจนถึงชั่วโมงสุดท้าย หรือแม้กระทั่งงานรีวิวให้ลูกค้า พิมพ์ไม่ต้องรีวิวขนาดนั้นก็ได้ เพราะพิมรี่พายก็ดังอยู่แล้ว แค่ออกมาบอกว่าเฮ้ยของชิ้นนี้ดียังไง แต่เธอทำตรงกันข้ามครับ เธอทุ่มทั้งตัวลงไป ทั้งในแง่การรีวิว ในแง่การ creative content เพื่อให้คนดูดูรีวิวนั้นด้วยความ entertain ที่สุด และทำให้สินค้าของลูกค้าที่มารีวิว มีผู้คนสนใจมากที่สุด รวมไปถึงบทบาทของการเป็นผู้ให้ครับ ที่การให้ของพิมพ์ไม่มีดราม่าเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเธอให้ด้วยหัวใจของการเป็นผู้ให้จริง ๆ ไม่ได้ให้เพื่อเอาหน้า หรือให้เพื่อหวังอะไรบางอย่างกลับมา และให้แบบเต็มที่เท่าที่ตัวเองจะให้ได้ และการให้อย่างเต็มที่นั้น นั่นคือสิ่งที่คนดูและพวกเราสัมผัสได้เสมอในทุกคลิปการให้ของพิมรี่พาย หรือแม้กระทั่งการที่พิมพ์นะครับออกมาทำเพลงหรือ MV พิมก็ไม่ได้ทำแบบขำๆหรือลวกๆ คือทำแบบจริงจังให้พี่กอล์ฟ Fucking Hero มาเป็น produce และลงทุนกับ production ในการถ่ายทำลงทุนไปฝึกซ้อมเต้นอยู่หลายเดือน เพื่อให้แค่ MV เพลง 3 นาที ออกมาดีที่สุดในแบบที่เธอต้องการ ทุกอย่างนั้นครับทำให้ผมกล้าพูดอย่างเต็มปากว่า เอ้ย ผม respect ผู้หญิงคนนี้ เพราะผมเองนอกจากที่ทำ Content เรื่องแนวคิดลงในโซเชียลแล้วเนี่ย ผมก็มีธุรกิจของผมอีก 2 อย่าง ซึ่งผมรู้ดีครับว่าการโฟกัสทุกอย่างที่เราทำให้มันสมบูรณ์ และทำมันออกมาอย่างเต็มที่มันยากขนาดไหน ในช่วงที่ผมต้องไปโฟกัสในธุรกิจส่วนตัว ผมก็ไม่มีเวลามาทำ Content ที่หน้าเพจ แต่พิมพ์ตรงกันข้ามครับ คือพิมพ์ยังทำทุกอย่างได้ในคุณภาพที่สมบูรณ์ในทุกสิ่งที่เธอทำใน 3 เดือนครับที่ผมติดตามเธอเนี่ย ผมตั้งคำถามเดิมซ้ำๆว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปเอาพลังมาจากไหนในการทำสิ่งเหล่านี้พร้อมๆกัน ซึ่งวันนี้ผมได้คำตอบนั้นแล้วครับคือ ทำทุกสิ่งด้วยหัวใจ และเราจะมีพลังทำทุกอย่างนั้นให้ออกมาดีที่สุด ใครจะว่าผมเกาะกระแสพิมรี่พายก็ได้นะครับ แต่ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดประเด็นนี้ ว่าอะไรที่ซ่อนอยู่ในความสำเร็จของผู้หญิงคนนี้จริง ๆ ซึ่งสำหรับผมมันคือ back to the basic หรือย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของการทำสิ่งต่างๆ นั่นคือ Body Slam ทั้งตัวและหัวใจลงไปในสิ่งที่ทำและทำมันอย่างเต็มที่ แน่นอนครับผมรู้ดีว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จมันมีเทคนิคมากมาย แต่ key และจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของมันมันคืออะไร แล้ววันนี้พิมพ์มาย้ำสิ่งนั้นให้ผมเห็นจริง ๆ ถ้าจะขายของก็จงหาของที่ดีที่สุดมาขาย ถ้าจะเป็นผู้ให้ก็จงให้อย่างเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ ถ้ากำลังจะทำอะไรสักอย่างก็จงทำอย่างเต็มที่ เหมือนว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่เราจะทำมัน และทุกอย่างที่เราทำมันก็จะกลับมาตอบแทนเราเอง ถ้าวันนี้เราจะเลียนแบบอะไรในตัวผู้หญิงคนนี้ ผมว่าสิ่งที่น่าเลียนแบบที่สุด ไม่ใช่แค่ character ความเก่งหรือความสามารถของเธอ แต่จงเลียนแบบในความพยายามของเธอ เพราะนั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อว่าทำให้เธอมายืนจุดนี้